ค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ให้เลยกับพาน้องฟอร์จูนมาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ นี่เลยตรงนี้ เขาบอกว่าถ้าเดินจะเข้าไม่ได้เฉพาะรถรางอุ้ย นี่เลยจ้า
ทางซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างดีกว่านะครับ ด้านซ้ายมือนะครับฮิปโปแคระนะครับ
นี่
มินินะครับ อันนี้โตเต็มวัยแล้วนะครับน้ำหนักของน้องก็จะอยู่ประมาณ100นะครับ
ฝั่งนี้ นี่ฮิปโปเห็นไหมนี่เห็นไหม
ไม่เกิน 350 กิโลกรัมนะครับ
เห็นไหม ฮิปโปแคระนั่นไง
สูงไม่เกิน1 เมตร
นี่ไง
มีด้านในอีก2ตัวนะครับ ต้องแยกกันอยู่นะ
มีอีกสองตัวนี่ฮิปโปแคระเห็นไหมฟอร์จูนเห็นไหมนะมันเดินไปทางโน้นแล้ว
ที่เหลือจะออกมายังนะฮะตอนนี้
เห็นแล้วเหรอ
เช้าๆอยู่นะครับฝนตกด้วยนะ
ตอนนี้เรานั่งรถรางนะคะมองไปทางด้านขวา มองไปทางด้านขวาด้วย อันนี้เป็นสัตว์แถบแอฟริกานะคะ
ยีราฟอยู่ในบ้านนะครับ
ดู ยีราฟยังไม่ออกมา
ตัวสีขาวนะครับ ก็จะเป็นเจ้าออริกเขาด่างนะครับ
นี่เลยจ้า
มีแต่2ตัวนะครับออริกกับม้าลายออกมานะครับ ที่เหลือหนีหลบไปอยู่ด้านหลังนะยีราฟอยู่ในบ้านนะครับ
มีสองตัว นู่น มองทางด้านนู้นเห็นไหม ประตูนะ มองด้านโน้นสัตว์มันอยู่ทางโน้นม้าลายเห็นไหม เห็นหรือยังเออ เห็นลูกมันมีลูกด้วยเหรอ ลูกมันกินนมอยู่นะ มันเลยจ้ะ
ม้าน้ำนะครับ ตัวที่คล้ายวัวนี่จะเป็น อีแลนนะครับ
ดูฟอร์จูนดูทางด้านนู้น เห็นไหม นี่เขาเปิดประตูรั้วอีกที่หนึ่ง ฟอร์จูน <laughs> เห็นสัตว์กี่อย่างละ เห็นกี่ชนิดละ นี่ฝนตกปล่อยๆ เขาซื้อ ตั๋วนั่งรถรางนะคะ ผู้ใหญ่60เด็ก40นะคะ
เดี๋ยวรถรางนะครับ จะส่งนักท่องเที่ยวตรงสถานีด้านหน้านี้นะครับ ถ้าใดสนใจอยากชมนะครับ เสือสิงโตนกต่างๆนะครับ ก็สามารถเดินเที่ยวตรงขึ้นไปด้านบนได้เลยเป็นที่ร่มนะครับ ท่านใดมีบัตรสโนว์โดมนะครับสโนว์บัดดี้เมืองแห่งหิมะนะครับซ้ายมือด้านบนขึ้นไปจองรอบก่อนนะครับ เล่นเสร็จดูเสร็จกลับมารอตรงสถานีที่นี้ที่เดิมนะครับ ทุกๆ10 นาทีรถรางก็จะวนมานะครับ สามารถขึ้นได้ทุกคันเลย
ฟอร์จูน can go out อันนี้คือเสื้อดำนะคะ เสือดำ มีอยู่สองตัว วันนี้เรามาเบิ้งสิงโตกับเห็นสิงโตแล้วนะคะ เพราะว่าเขาปรับปรุงว่ามีสามเหรอฟอร์จูนมีกี่ตัว หรือว่าเป็นกระจกสอง
สองตัว
สองตัว อ๋อ มันจะเข้าไป ใช่ไหมนะ
สาม
มีสามเหรอ อยู่ไหน ไอ้
มา
กระจกสะท้อนเฉยๆ อ๋อมีสามจริงเหรอ ไม่มีสองตัว มันสะท้อน มันสะท้อนเฉยๆ นี่คือเสื้อดำ กี่ตัว
สาม
จริงเหรอ อันนี้มาดูชัดๆข้างในนะคะ ซ่องตัวค่ะ นี่เลยหยอกกัน เสือดำแมวดำ ลักษณะคล้ายแมว อ๋อ have female and male. อ๋อ This is big pung is female.
Maybe have baby.
Yeah, maybe have baby. ฮะ อะไรอันนั้นนะ เสือเหรอ จริงเหรอ เดี๋ยวไป ไหนมีกี่ตัว
Maybe one more.
ไหน อ๋อ เสือดาวนั่นนะ นั่นเป็นเสือดาวมีหนึ่งตัว อันนี้คือ โซนพญากระรอกนะคะ ไหน ตัวมันอยู่ตรงไหนฟอร์จูนเห็นไหมกี่ตัว นู่น ใช่ไหม This one เห็นปะคะ ห้อยหางลงมา ไปไหนอีกอะ ไปไหนแล้วหมด เออ มันไต่อยู่นู่นตัวหนึ่ง นี่อยู่นู่นหนึ่งตัวนู่น นี่ไงนู่นเห็นปะนะ นู่นไงพญากระรอกนู่นมันไต่อยู่นู่นไง กี่ตัวสองตัวห้อยหางอยู่นู่นอีกตัว ตัวหนึ่งเข้าในกรงละ เข้าในรังมาละ นี่มีสามตัวค่ะ นี่เลย กระรอกยักษ์ เออ เข้าไปแล้วนู่น มีสามตัว นี่มันเขาทำรังไว้ให้สามตัวไง เห็นไหมนับนี่นี่นี่วิ่งไล่กันนะ
ตกใจ
โอ้โหกระรอกวิ่งไล่กัน นี่ฟอร์จูนเห็นไหม
เห็นอะไรอ่ะ
อันนี้ปลา โซนปลาตรงนี้
จระเข้ไม่มี
มีเดี๋ยวจะโยนให้กินเลย โยนให้จระเข้ ใครดื้อ คนไหนดื้อก็จะโยนให้จระเข้กินเลย อะไรอะไดโนเสาร์เหรอ
หา
ไดโนเสาร์ เออไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไม่ต้องสาวสีเขียวเต่าสี
เออ อันนี้โซนอะไรอะ
ส่วนซ้ายมือนะนี่เป็นแหล่งการเรียนรู้นะสามผสมนะครับ แล้วก็บ้านของโคอาล่านะครับลงมาลงชมได้
เห็นไหม จับไปนะจูนะ จับ รถลงเขา เออใช่
Have jungle.
Yeah. Jungle. Yes.
You think have mushroom?
No. <laughs>
Not?
I think not, don't have. โอ้ พี่ฟูมาแล้วนั่นตรงเนี้ยพี่ฟูมาเที่ยวอ่ะ เนี่ยจะเอาไปให้จระเข้กินตรงนี้ละ
นี่เป็นที่อยู่ของลิงยักษ์อุรังอุตังนะครับ แต่ขวามือก็เป็นศูนย์อาหารนะครับลงนั่งเปรยวนครับมีการ ลุงแซมลุงแซม
ไหน
อ้าวใครอยากจะลองดูดูได้นะครับ
ตาย นี่คือโซนอุรังอุตังนะคะ เห็นบ่คะ อุรังอุตัง นะคะนอนเปอยู่ นี่เลยจ้า นี่เขานอนรับอยู่ค่ะ อยู่เปล เห็นไหมฟอร์จูนเห็นไหมนะเขานอนเปลอยู่นะ ลิงยักษ์อะเหมือนคนเลย
Oh, he not want to run away.
Maybe too early for them.
Oh, maybe he can jump.
You can jump, but too early and have rain. Want to sleep.
Uh,
นั่นๆเห็นไหมดิ้นมาแล้วนะ นั่นลุกมาแล้วนะ เห็นไหมอุรังอุตังอ่ะ ฟอร์จูนจะเป็นเหมือนอุรังอุตังนั่นนะโซนนี้คือโซนข้างห้าสีนะคะฟอร์จูนเดินไปเดินไปแบบปูรัง นี่ ข้างห้าสีค่ะมุ้งนี้ วันนี้เราก็ เอาให้คุ้ม นี่ค่ะโซน ข้างห้าสีบ่รู้ว่าเขาเห็นบ่นะคะเพราะว่า อากาศมัน ฝนตกครึมๆเขาก็เลยบ่ออกมาบ่ นะคะนี่คือที่อยู่ของเขา นะคะบ่รู้ว่าแอบซ่อนอยู่ ตรงไหนหรือเปล่านะคะ ไม่เห็นตัวของมันเลย แล้วก็มีตรงนี้นะคะ นกเงือกเล็ก อันนี้กรงนกแก๊กนกแกงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ นกอะไร นกงวก <laughs> นกเงือกหัวแรดนะคะ นกงวกแล้วก็ นี่ดูเสียงมันร้องฟอร์จูน นกเงือกอะ ตัวใหญ่มากเลย นี่คืออะไรก็ มีขนสีดำ นะคะ นี่อยู่ห้องแอร์เลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์มาจาก โซน เมืองหนาวนะคะ สัตว์ต่างประเทศ ก็เลยต้องเปิดแอร์ให้เขาอยู่นะคะนอนอย่างสบายใจ มีแอร์ให้อยู่เลยนะคะ